มวยไทยเจ็ดสีวันนี้นะครับเป็นการพบกันมวยใหญ่ๆครับเป็นแม่เหล็กของมวยไทยเจ็ดสีช่อง 7 HD ตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับพบกับ1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์สิงหาคมต่อยกันโอ้โหดูนะครับซ้ายนั้นเจ้าของฉายาซ้ายดาราดาราอย่างไรเดี๋ยวดูครับแล้วจังหวะนี้สับศอกเปี้ยงเข้าไปโอ้โห ลงไปครับอาจารย์ธนวัฒน์วงศาสารแม้ว่าจะยืนครับต้องนับ8ครับนับถึง8มีตำหนิด้วยครับมีเลือดด้วยหลังจากที่ยกที่2ครับ1ล้านเล็กโดนนับ8โดนศอกนับ8ครับเลือดกบเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับยก3ยก4ยก5ต้องเป็นทางด้านของ1ล้านเล็กเป็นฝ่ายเดินแล้วครับเดินเพื่อที่จะเอาคะแนนคืนนะครับเอานับคืนให้ได้เดินเข้าไปโอ้โหโดนศอกสวนเสียบอีกทีหนึ่ง โอ้โหยิ้มครับโอ้ตะวันฉายสบายๆครับเตะโอ้ยลูกนี้โหนโอ้ทำได้ดีครับโอ้สายดาราดูครับสายดาราเขาเป็นอย่างไรตะวันฉายโอ้เป็นตะวันโชว์แล้วครับ เดินเข้ามาไม่เอาแล้วครับถีบเอาไว้นี่แหละครับน้ำใจนักกีฬาเห็นคู่ต่อสู้นั้นเป็นรองไม่ทำให้เจ็บหนักแล้วครับตะวันฉายจับเดินเข้ามาจับแต่ว่า <laughs> ดูล็อกมีหนีบหมัดนิดนึงครับเป็นแท็กติกดู สายตาแม่หมัดมานี่ไม่ได้กินเขาแล้วครับ ดูอีกทีหนึ่งถีบนะครับไม่ให้เข้ามอนยันหลักยันแล้วยันอีกครับหลายมอนเลยครับวันนั้นเดินเข้ามาพยายามที่จะต่อยอาจารย์ธนวัฒน์วงศาสาร